ตะลึงไปเลยโอปอล์คุณแม่ลูกสองโชว์หุ่นล่าสุด โอปอล์ ปณิสราคุณแม่ของน้องอรินน้องอรัน โดยเราจะเห็นโมเมนต์ครอบครัวสุดอบอุ่นและพัฒนาการความน่ารักของน้องๆ อยู่บ่อยครั้งผ่านอินสตาแกรมแม่โอปอล์นอกจากนี้เราจะได้เห็นความสวยของแม่มาพร้อมหุ่นเป๊ะเอวเอสร่างเพรียวที่ทำเอาหลายคนตะลึงและอิจฉาตามๆกันไป ล่าสุดแม่มาในชุดราตรีปาดไหล่สีดำช่วงเอวรัดรูปจนเห็นหุ่นเอวชัดเจน โพสต์คลิปและภาพลงอินสตาแกรมทำเอาเพื่อนพี่น้องในวงการบันเทิงและแฟนคลับแห่เข้ามาคอมเมนต์สนั่น หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
Been so long, been so long. Why you keeping me waiting?